อย่างที่เขาบอกเจ้าคุณผู้ชมว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในหลายพื้นที่ยังคงปะผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่
เจ้า
โดยเฉพาะจังหวัดเจียงไฮ้เจ้าคุณผู้ชมเจ้าบ้านนี่ตกใจเลยนะ
อืม
อยู่ดีๆตัวเลขมันปุ่งขึ้นมาแบบก้าวกระโดดแม่นเจ้า
เพิ่มขึ้นเลยนะหนักเลยเนาะ
หลายคนก็เลยอยากรู้ว่าตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดเจียงไฮ้เองสถานการณ์โดยรวมเป็นจะได้พอง แล้วก็ตีมีคลัสเตอร์ใหม่ๆเกิดขึ้นมาตอนนี้เปิ่นวางแนวทางมีมาตรการอย่างลงไปพ่องนะเจ้า วันนี้เขาจะได้อู้จากับทางด้านของนายแพทย์วัชรพงษ์คำล่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเจียงไฮ้ผ่านทางระบบซูมนะเจ้า สวัสดีเจ้า
คุณหมอสวัสดีเจ้
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
า
สวัสดีท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านทุกๆท่านนะครับ
เจ้าคุณหมอสบายดีนะเจ้า
ครับสบายดีครับผม
สบายดีเพราะว่าจะช่วงนี้จะอิดน้อยนึง
แม่นเจ้า
ครับครับครับช่วงนี้จะ
อู้ถึง
นิดน้อยครับเพราะว่า
สถานการณ์ เจ้า
ครับ
คุณหมอเจ้าอยากจะให้อู้ถึงสถานการณ์โดยรวมของจังหวัดเจียงไฮ้ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดระลอกเดือนเมษายนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ภาพรวมเป็นจะได้พ่องเจ้า
ครับตอนนี้นี่ภาพรวมมีผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ รายนะครับแล้วก็หายป่วยแล้ว หกร้อยสามสิบแปด รายนะครับนี่สถานการณ์ตะวัน เจ้าที่จะอยู่ระหว่างการประชุมและสรุปกันครั้งหนึ่งนะครับเนาะครับ
เจ้า อืม
เจ้า
สถานการณ์ที่มันเยอะๆจะเป็นสามคลัสเตอร์ใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นคลัสเตอร์ที่บ้านตับเต่านะครับอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายแล้วก็มีในลักษณะเป็นสะเก็ดไฟไปที่หมู่บ้านที่เป็นลักษณะกลุ่มชาติพันธุ์เหมือนกันที่
อืม อืม
เวียงแก่นนะครับแล้วก็ พญาเมงรายนะครับ
อ
ทีนี้ในคืลัสเตอร์นี้ก็มีจำนวนคนไข้อยู่ตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบรายด้วยกันนะครับแล้วก็
ม
ในคลัสเตอร์ของอำเภอเมืองนี่ก็จะเป็น ในลักษณะของสถานที่ทำงานนะครับในลักษณะของวงประชุมกันนะครับและที่สำคัญก็คือจะเป็นคลัสเตอร์ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์นะครับในส่วนของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ครับผมก็จะเป็นสามส่วนด้ว้ยกันครับในขณะนี้
โอ หนึ่งในนั่นคือบุคลากรทางการแพทย์
เจ้า อ่าคือโดยปกติแล้วการการอาระบาดในระลอกนี้เนี่ยยังในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือของเฮาตัวเลขบ่ได้หนัก
ครับ
แต่ยังช่วงที่ผ่านมาบอกกี่วันบอกเมินมานี่ตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นหน่อยนะเจ้าของตีจังหวัดเชียงรายคุณหมอเจ้ากลุ่มคนตีเอามาติดฮือหรือว่าคลัสเตอร์หรือว่าสะเก็ดไฟ
แม่น
จากการสอบสวนโรคของเฮาแล้วเนี่ยมันลุกตังใดมาหรือมันมาจากตังใดเจ้า
ครับ ก็ในลักษณะของปัจจุบันนี้นะครับตอนที่สรุปเบื้องต้นนี่ก็จะเป็นในลักษณะของการที่ผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ
อ
อืม
สูงนะคืรับ
ม
หรือผู้ที่มาจากจังหวัดอื่นๆนะครับที่ยังคงมีการระบาดอยู่นะครับแล้วก็เข้ามาในพื้นที่ครับผมนะอย่างเช่นตับเต่าเทิงเนี่ยครับแล้วก็ในส่วนของอำเภอเมืองที่เป็นกลุ่มของผู้ที่ เป็นวงประชุม
อืม
ในส่วนของ วงประชุมใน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 สำนักงานนะครับผมครับผม
อ๋ อันแสดงว่าคนตีเข้ามาจากปื้นตีเสี่ยงเนี่ยเปิ้นบ่ได้มีการกักตัวเหมือนเหมือนมาตรการที่เฮาวางไว้กับเจ้าคุณหมอ
ครับ ปกตินี่ก็มีการกักตัวกันอยู่ครับแต่ว่าในส่วนของหลังจากการกักตัวเนี่ยก็ ช่วงระหว่างการกักตัวก็อาจจะมีการ ไปกินข้าวกินอย่างด้วยกันอยู่เบื้องต้นนะครับอันนี้ก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนอยู่นะครับครับ
อืม เจ้ายังในพื้นที่ที่มีการระบาดยังตีตับเตาเองยังตีเทิงเองตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โดยรวมเราสามารถอ่ากำจัดอ่าจำกัดวงหรือว่าควบคุมได้หรือยังเจ้าคุณหมอ
ครับตอนนี้แน่นอนครับว่าเราสามารถจำกัดควบคุมวงที่มีการแพร่ระบาดในการกระจายนะครับโดย ทีมสาธารณสุขนะครับทีมของฝ่ายปกครองนะครับทีมฝ่ายความมั่นคงนะครับรวมไปถึงหน่วยงานราชการต่างๆนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เข้าไป ช่วยกันนะครับที่จะคัดนะครับโดยเฉพาะคัดของกลุ่มเสี่ยงสูงสัมผัสใกล้ชิดนะครับที่เอาออกมานะครับเอาออกมาเนี่ยจะได้พ่องก็คือเอาออกมา กักตัวในสถานที่ที่รัฐได้จัดไว้นะครับก็จะเป็นโรงเรียน
อืม เจ้า
ห้าแห่งนะครับในพื้นที่นะครับแล้วก็กลุ่มเหล่านี้ก็จะได้รับการตรวจสวอปนะครับแล้วก็ได้มีผลบวกเพิ่มเติมนะครับสำหรับกลุ่มเสี่ยงต่ำนะครับก็ได้ออกคำสั่งนะครับโดยเจ้าพนักงานนะครับควบคุมโรคในพื้นที่ออกคำสั่งกักนะครับในในลักษณะกักที่บ้านนะครับแล้วก็เจ้า
อืม
เจ้า
หน้าที่สาธารณสุขทางฝ่ายปกครองก็ในส่วนของที่อยู่ในหมู่บ้านก็ได้เข้าไปให้ เรื่องของความรู้นะครับเรื่องของวิธีการปฏิบัติตัวเองนะครับแล้วก็ในส่วนของสถานที่กักกันของรัฐที่จัดให้ในกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยก็จะมีการดูแลนะครับโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็ดูแลโดยฝ่ายปกครองแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับก็เท่าที่ดูนี่สองวันมานี้ก็ ภาพของการตรวจพบจำนวนคนไข้เนี่ยลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
อืมแต่ว่าตัวเลขนี่ก็ยังที่บอกว่ามันก็ยัง หนักอยู่เนี่ยเจ้าเนาะถ้าอู้
อืม
ครับ
ถึงว่าเป็นปื้นตีน้อยๆแต่ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อหนักอย่างอี้ในปื้นตีนี้ตอนนี้เรามีการจะตั้งโรงพยาบาลสนามหรือยังเจ้าคุณหมอ
ครับ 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 ในส่วนของโรงพยาบาลสนามเนี่ยเราจะใช้คำว่าเป็นลักษณะของ cohort ward มากกว่านะครับที่จะดูแลคนไข้คนไข้เหล่านี้ส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นลักษณะคนไข้สีเขียวครับบ่ค่อยมีอาการ
อ๋
อ๋
ครับประเด็น
อ
อ
คือตรงนี้เราก็จะมีที่เราจะตั้งไว้กับที่โรงพยาบาลเทิงซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่เลยนะครับ
เจ้า
แล้วก็โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวงนะครับซึ่งรองรับได้ประมาณสองร้อยห้าสิบเตียงนะครับ
เจ้า
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็จะเป็นศูนย์ประชุม จี เอ็ม เอส นะครับที่เราได้วางแผนกันไว้ก็เราได้จัดไว้ประมาณห้าร้อยเตียงด้วยกันครับแต่คาดว่าคงคงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใจถึงขนาดนั้นครับเพราะว่าโดยสถานการณ์แล้วเราก็สามารถคัดนะครับแล้วก็ดูแลคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับเราคัดออกมาแล้วก็แยกกักไว้หมดนะครับครับ
เจ้า เจ้า ก็ก็ตามที่คุณหมอบอกว่าขอฮื้อบ่ได้ใจ
อ่า
ครับ
<laughs> ขอฮื้อเฮามีการเตรียมการไว้บ่ได้ฮื้อบ่ได้ใจ
แม่นเจ้า
ครับ
ตามตีเฮาได้มีการแบบเตรียมกันเอาไว้บางพื้นที่เองก็ยังเป็นพื้นที่สีเขียวเลยก็คือว่ายังบ่ได้มีการติดเชื้อเพิ่มแต่ยังในพื้นที่ตับเตาในพื้นที่เทิงที่มีการติดเชื้อเพิ่มและตรงนั้นเฮาจัดการทุกอย่างได้เรียบร้อยคุณหมอมีความกังวลใจในพื้นที่ไหนเป็นพิเศษแหมพองก็เจ้ากลัวในเรื่องของการเป็นสะเก็ดไฟไปติดในพื้นที่อื่นๆโตยเอียเจ้า
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ตอนนี้ในภาพของสะเก็ดไฟเนี่ยเราก็ได้มีการแจ้งแจ้งเวียนนะครับมีข้อสั่งการจากตัวผมเองไปในของเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขของทุกอำเภอนะครับเน้นเฉพาะเน้นหนักเฉพาะในกลุ่มหลายๆกลุ่มด้วยกันนะครับโดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งมีการไปมาหาสู่กันเนาะโดยฮีต
อืม
อืม
เจ้า
โดยฮอยโดยประเพณีของเปิ้นนะครับ
เจ้า
อืม
เนาะเปิ้นก็ไปมาหาสู่กันเนี่ยได้เราก็เฝ้าระวังไว้นะครับแล้วก็มีกลุ่มอื่นๆนะครับที่ไหลเข้ามาในจังหวัดเชียงรายนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นญาติพี่น้องที่ปิ๊กมาจากพื้นที่ที่ที่ยังมีการระบาดอยู่นะครับเนาะแล้วก็กลุ่มประชาชนผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดกลุ่มรถขนส่งต่างๆนะครับ
เจ้า อ่า
แล้วก็กลุ่มแรงงานต่างด้าวครับหรือแล้วก็กลุ่มที่เป็นลักษณะกลุ่มโรงงานแล้วก็กลุ่มแรงงานต่างด้าวต่างๆเลยนะครับก็มีหลายๆกลุ่มที่เราต้องเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลด้วยกันครับโดยเฉพาะถ้าในพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็มีมาตรการที่เราจะมีการสุ่มนะครับ
อืม เจ้า
สุ่มสุ่มตรวจโควิด สิบเก้าเป็นระยะระยะนะครับเป็นแต่ละสัปดาห์อยู่แล้วนะครับโดยเน้นเรื่องของ
อ๋อ เจ้า
risk area risk person นะครับก็คือพื้นที่เสี่ยงและกับบุคคลที่คิดว่ามีความเสี่ยงสูงอยู่
อืม
อ
นะครับ
เจ้าพื้นที่ตีบ่ป้าคนติดเชื้อพื้นที่ตีแบบเป็นสีเขียวพื้นที่ที่มีความเสี่ยง
ืม
ครับ
ต่ำเฮาก็บ่ได้ละไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เหมือนคุณหมอบอกเขาก็ยังยังมีการไปซุ่มตรวจดูเพราะว่าบัดแน่อาจจะ
ถูกต้องครับ
อาจจะมีขึ้นมาเพราะว่ามันบัดแสดงอาการเลยเนาะเจ้าคุณหมอต้องบอกว่า
ครับผมถูกต้องครับ
มันไล่กาดอ่ะ
แม่น มัน
<laughs> เออ
มันมาแบบเงียบๆอืม
มันไล่กาด มัน
ได้ครับ
มันมาแบบ
บัดแสดง
ผมรู้ตัว
เงียบๆ
อาการ
ครับ
เจ้า
เลยอ่ะทุกคนก็บอกฮู้ตัวเลยสำหรับคนติดติดโค
<laughs>
ครับ
วิดนะเจ้า
ครับครับ
คุณหมอเจ้าและยังในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์ตีบอกว่าเป็นแห่งหนึ่งคลัสเตอร์ตีน่าเป็น
ครับ ครับ
อืม
ห่วงเหมือนกันตอนนี้นี่มีจำนวนคุณหมอพยาบาลหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยติดเชื้อนักกว่าเจ้า
ครับ ตอนนี้เท่าที่รายงานตัวเลขเช้านี้ก็ประมาณสามสิบหกรายด้วยกันนะครับสามสิบหก
โอ
อืม
รายก็จะประกอบไปด้วยคุณหมอคุณพยาบาลนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ
้ เจ้า
เจ้าแล้วเขาก็จะต้องมีการเขาห้องว่าเสริมเสริมกำลังเสริมทัพเข้าไปมีการ
เสริมทัพเข้าไป
อ่า
นำเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลอื่นเข้ามาทำงานเพิ่มเติมที่ก็เจ้าระบบระบบเป็นจะได้ของเจ้า
ครับ ครับ ในในในภาพของของโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยนะครับโรงพยาบาลเชียงรายเนี่ยทางท่านผู้อำนวยการท่านได้มีแผนในการ ลดนะครับการบริการโดยเฉพาะเรื่องของ
อื ม
แผนกที่มีการติดนะครับของเชื้อโควิด สิบเก้า ลงส่วนหนึ่งนะครับเนาะแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่ในส่วนของภาคของโรงพยาบาลอำเภอที่ได้ให้ความช่วยเหลือกันนะครับก็คือในภาคของโรงพยาบาลอำเภอเนี่ยก็จะมี ไอ ซี ยู มีคุณหมออายุรแพทย์นะครับมีคุณหมอเฉพาะด้านเนี่ยในแต่ละอำเภอเนี่ยก็จะมีอยู่หลายอำเภออยู่เหมือนกันครับก็จะช่วยเหลือกันในการรับคนไข้ก่อนที่จะส่งต่อเข้าโรงพยาบาลเชียงรายในระยะหนึ่งนี้ก่อนครับผม
อืม เจ้า คุณหมอเจ้าถ้าดูจากไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อย้อนไปสักหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับ
หลายๆคนมีไทม์ไลน์เกี่ยวข้องกับห้างสรรพสินค้าสถานที่ที่เป็นสาธารณะ
ครับ ครับ
อย่างนี้เขามีมาตรการในการจัดการจะได้เจ้าคุณหมอ
อืม
ส่วนตัวนี้ก็ต้องเน้นย้ำโดยเฉพาะเรื่องของผู้ประกอบการนะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้มีได้ส่งทีมงานเข้าไปร่วมในการสุ่มประเมินนะครับเรื่องของมาตรการนะครับโดยเฉพาะเรื่องมาตรการที่มีการเช็คอินนะครับโดยแอปไทยชนะหรือการลงทะเบียนด้วยมือนะครับเนาะแล้วก็มีแอลกอฮอล์เจลมีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสนะครับแล้วก็การมาตรการการเว้นระยะห่างอันนี้ก็เราก็เข้าไปสุ่มก็พบว่าทางส่วนของผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
อื
แล้วก็ทางส่วนของพฤติกรรมส่วนบุคคลนะครับอย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้แจ้งไปเมื่อต้นรายการผ่านมาว่า
ม
เจ้า
ภาพรวมของประเทศไทยก็ก็ยังตั้งการสูงกันอยู่นะครับประชาชนทั่วไป
อืม
เจ้า
ก็ยังก็ยังเพิ่นว่าก็ยังให้ความสนใจแล้วก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือในการใส่หน้ากากล้างมือ
เจ้า ยังกลัวกันอยู่อืม
ครับผมแล้วก็ทิ้งทิ้งระยะห่างอยู่นะครับครับ
เจ้า
อันนี้ก็ยังคงมาตรการอยู่ครับผม
เจ้า
ครับ
เรื่องของการเฮียนของน้องๆแล้วเจ้า น่าห่วงก็เจ้าคุณหมอเปิดเทอมมาได้บ่กี่วันสถานการณ์ก็ปิกมา
ครับ
อืม
ดูจะน่าเป็นห่วงแหมแล้วเจ้า
ครับในในสถานการณ์นี้เมื่อวานได้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการเป็นประธานนะครับแล้วก็คณะกรรมการก็เห็นพ้องต้องกันว่าโดยโดยการดำเนินการของโรงเรียนก็ยังสามารถดำเนินการได้อยู่นะครับแล้วก็
เจ้า
มาตรการที่ออกมาจากกรมควบคุมโรคนะครับก็จะมีการลักษณะที่เราจะปิดเป็นห้องเรียนหรือปิดเป็นชั้นเป็นเป็นชั้นเรียนมากกว่าครับที่เราจะปิด
อืม
โรงเรียนทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำความสะอาดครับผม
อื
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ว่าราชการโดยโดยท่านเป็นประธานอยู่นะและคณะกรรมการเนี่ยได้มอบหมายให้สปกอหรือศูนย์ควบคุมและก็ป้องกันโควิด
ม
สิบเก้า ระดับอำเภอเนี่ยไปมีส่วนร่วมในการประเมินและก็ให้ความเห็นนะครับว่าจะปิดแบบใดจะใดพ่องนะครับผมต่อว่านี่ครับ
เจ้า คุณหมอเจ้าช่วงที่มีการแพร่ระบาดต้องบอกว่าในพื้นที่อำเภอเทิง
เจ้า อืม เจ้า
มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่เปิ่นกังวลใจเจ้าคุณหมอเพราะว่ามีการแชร์ข้อมูลข่าวสารทางโลกโซเชียลเนี่ยว่าตอนนี้ที่มีการแพร่ระบาดในพื้นที่อำเภอเทิงเป็นสายพันธุ์อินเดีย
อ่า โอ้โห
มันแพร่เร็วแล้วมันบ่แสดงอาการ
เจ้า อืม
อยากจะให้คุณหมอเน้นย้ำตรงนี้
<laughs> เดี๋ยวคุณหมอน่าจะน่าจะลุดไปนะเจ้าอ่ะเดี๋ยวน่าจะได้อู้จากกับคุณหมอแหมเตือนหนึ่งตัว
อ่า เจ้า พออย่างตีบอบางทีถ้าเกิดว่ามันมีการแพร่ระบาดเนี่ยข่าวปลอมเอ้ยข่าวอย่างที่มันบิดเบือนที่มันบัดแต้หรืออะไรอย่างต่างๆมันจะเกิดขึ้น
อืม อืม เจ้า
เนาะ
น่าเกาะถือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนกังวลใจเหมือนกันนะเจ้าฟังคุณหมอมาจี้แล้วเขาก่อสบายใจด้วยส่วนหนึ่งนะเจ้าคุณผู้ชมมีคำศัพท์ใหม่ๆหลายๆคำเนาะ
แม่นเจ้า เจ้า
สะเก็ดไฟจะอีนะเจ้าก็คือเป็นการแบบว่านำมาติดเชื้อแล้วมีการแพร่กระจายออกไปเป็นสะเก็ดไฟเล็กๆน้อยๆออกไป
อ่ะปุ่งไปเจ้า อื
ตามพื้นที่โตยนะเจ้าแล้วก็คนบ้านเฮาอะเอาแต่ๆเลยจะติดกันง่ายแอลหาหากันเนี่ยบ้านใกล้กันเนี่ยแต่แต่แล้วมันแบบมีหัวนะ
ม แม่น มันเป็นธรรมเนียมมันเป็นแบบมันเป็นสิ่งที่เขาติเออมันเป็นจะอัน
อืม เอิ้นหากันมากินเข้ากันไปไปแอลหากันใครไปไหนมาแวะหากันอู้กันมันมาได้มีเป็นหัวมาได้บับปิดมาอย่างอี้นะ
มันเป็นจะอันเนาะ มีอย่างแบ่งปันกันอ่ะไปกินข้าวต้อยกันเนี่ยอย่างทำกิจกรรมร่วมกันมันก็เลยติด
อืม เจ้า อ๋อ
แต่บางทีก็น่าหันใจเหมือนกันก็อย่างที่คุณหมอว่าว่าการติดเชื้อในครั้งนี้มาจากพื้นที่เสี่ยง
อืม
เข้ามาก็คือเหมือนเป็นลูกหลานในพื้นที่ฮะนะ
แมน
เดินทางมาแล้วก็เอาเชื้อมาตัว
อืม
กับบ้าหู้ตัวแหละ
เจ้า
ด้วยความตีบ้านเขากับเป็นเจี๊ยอย่างคุณหัตถชนกบอก
อืม
กินข้าวด้วยกันมาถึงแล้วก็อ่าทำกิจกรรมด้วยกันเนาะเมื่อนานปะกัน
แม่น บ่ฮู้แล้วมันบ่มีอากาศนะเจ้าคุณผู้ชม
อืม
บ่มีอากาศแต่ๆเลยนะเจ้าและสิ่งสำคัญที่สุดเฮาจะต้องเขาห้องว่ารับผิดชอบต่อสังคมอันนี้คือแต้ๆเลยไปห้างสรรพสินค้าไปที่ไหนก็ตามติเปิ่นยังฮื้อเฮาต้องสแกน
แม่นเจ้า สแกนเตอร์
เฮาก็ยังต้องสแกนบ่สะดวกสแกนลงจื่อก็ได้อ่ะ
มันแบบจะเสี่ยงตังอู้ถึงเนาะ
โอ้นะเจ้าแล้วก็บดีบดีเนี่ยฮือรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งตีเสียเวลากับเฮาจีเนี่ย
<laughs> สแกนไปเตอร์นะเจ้า อืม
แล้วตามห้างสรรพสินค้านะเจ้าต้องต้องต้องขอความร่วมมือเลยบางครั้งเจ้าหน้าที่ตีอยู่ตรงประตูอะคือเข้มเลย
แม่นต้องสแกนทุกคน
สแกนก็คือต้องสแกนไข่บสแกนห้อง
ต้องดักเลย แม่นเจ้าต้องไปจ้าเนาะ
คือคือเหมือนแบบว่าฉันพิษจานไปเลยเออ
มันมีความพิษเออแต่แต่มันมีความพิษ
พอเขาบาสแกนเขาเดินผ่านวัดอุณหภูมิเหี่ยเดินผ่านไปก็ปล่อยเปิ่นไปเนี่ย
อืม อืมมาได้เลยจ้าน
เนาะ มาได้เจ้า
เจ้า
เดี๋ยวต้องขอบคุณคุณหมอก่อนเมื่อกี้พอดีว่าอู้อู้กันไปแล้วสัญญาณอาจจะคัดคองรุดไปคุณหมอก็ด้วยภารกิจเยอะโตยแต่โดยภาพรวมแล้วเขาก็พูดถึงข้อมูลนะเจ้า
<laughs> ลุดไปแมนเจ้า แมนเจ้า
ตีตีตีคุณหมอได้ได้อู้กับเขาเข้ามาแล้วก็เชื่อมั่นว่าตอนนี้ทางจังหวัดเชียงรายเองด้วยการนำของท่านผู้ว่าด้วยทางด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายเองทุกอย่างเปิดประชุมกันตึงวันเนาะ
แม่นเจ้า
ทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วก็ยังคงเคร่งครัดเข้มงวดกันเหมือนเดิมเจ้า
ขออย่า